การเจาะจงสุญูดนานในรอกอะห์สุดท้ายของการละหมาดเป็นบิดอะห์หรือเปล่าครับคือถูกต้องหรือเปล่านะ พี่น้องครับจะสังเกตได้ว่าเวลาละหมาดเนี่ย เดี๋ยวเหลือไปพรุ่งนี้มั่งอะไรมั่งจัง นะพรุ่งนี้เรามีอีกงานนึง
ครับ
มาแล้วมาเขียนมาได้เลยตอบพรุ่งนี้
เอาพรุ่งนี้จะเป็น พรุ่งนี้เป็นถามมาสิจะตอบให้ภาคพิเศษ
เขียนเถอะเขียนเถอะอันนี้เปิดไม่กลัวเพราะเดี๋ยวกลับแล้วไปฟังกันพรุ่งนี้ ก็อย่างนี้แหละต้องต่อข้างนั่งเดี๋ยวพรุ่งนี้มีคนฟังเลยตอบมา การเจาะจงสุญูดนาน ในละหมาดเวลาร็อกอัตสุดท้าย เห็นไหมก็อิหม่ามบางคนนาน ขอธรรมดาก็ซุบฮานร็อบบิยัลอะลาซุบฮานร็อบบิยัลอะลาซุบฮานร็อบบิยัลอะลาแต่มาครั้งสุดท้ายนี่นาน สุญูดนาน จนมะมุมคนโผล่มาดูอยู่ว่าว่า จริงๆนะทำนานมากๆนะเฮ้ยหรือมึงยังไงกันวะเนี่ย
นี่
กูเลือดลงหัวเลยล่ะ
นี่มีตระแวอยู่ปีหนึ่ง
เออ
คนละหมาดข้างผมกับคนอายุเยอะแล้ว
เออ
ก็แกก็เป็นหวัดด้วยอายุแกก็เยอะแล้วนะอิหม่ามก็จะอยู่นิ่งเลยแกคงจะไม่ไหวแกนะ เงยหัวขึ้นมา แล้วก็ลงไปใหม่ เหมือนกับ เงยขึ้นมาแล้วสูดเต็มที่แล้วก็ลงเพราะอิหม่ามยังไม่ยอมเงย
ก็ไม่ไหวเลย
ไม่ไหว
คือการ การสุญูดนานเนี่ย ถามว่าทำได้ไหมได้เพราะว่ามีหะดีษที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าการสุญูดนั้นจะเป็นการ กราบไหว้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากที่สุดพี่น้องมีสุนนะให้ขอ มีหะดีษบอกว่าท่านทั้งหลายต้องขอนะในช่วงที่สุญูดเนี่ย นะครับ แต่ในกรณีถ้าพี่น้องจะละหมาดคนเดียวเชิญเลยนะพี่น้องจะขอยังไงจะสุญูดยังไงเนี่ยแต่ถ้าละหมาดรวมกันเป็นญะมาอะห์อ่ะผมบอกกับอิหม่าม อิหม่ามก็ต้องเอาให้มันพอดีนะ นะพอดี แต่นี่ว่าไอ้อย่างรอกอัตอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไร มีการมีเขาเรียกว่ามีการตอบปัญหาศาสนาเรื่องนี้ในซาอุดิอาระเบียเนี่ยถามอย่างนี้แหละ อิหม่ามคนนี้จะสุญูดนานเฉพาะรอกอัตสุดท้ายครั้งสุดท้ายจะนานประจำจะบาปไหมจะผิดไหม แต่นอกนั้นก็จะธรรมดาสุบฮานร็อบบิยัลอาลาสุบฮานร็อบบิยัลอาลาสุบฮานร็อบบิยัลอาลาแล้วก็ขึ้นไปนั่ง แล้วก็อยู่เนี้ยปกติแต่ถ้าเป็นรอกอัตสุดท้ายจะนานเป็นปกติอย่างนี้การตอบปัญหาศาสนาบอกถ้าทำเป็นประจำ บิดาเลย บิดาเลยแต่ถ้าบางครั้งเราอาจจะ เออ สลับไปบ้างอะไรอย่างนี้ไม่ใช่กันแต่ถ้าทำยืนพื้นเลยในรู้ว่าละหมาดกี่ครั้งพอร็อกอัตสุดท้ายนี่ต้องนานเจ๊งเลยนะ นั่นเห็นว่าทำเป็นกฎกติกาทำบ้างทิ้งบ้างอย่างนี้ไม่ใช่ปัญหา เข้าใจนะครับแล้วการสุญูดเนี่ยการสุญูดเนี่ยพี่น้องครับก็ต้องเห็นใจมะมุมหลังด้วยนะก็สุญูดปะตามนี่แต่ถ้าจะละหมาดคนเดียวเชิญเลยพี่น้องจะสุญูดสองชั่วโมงเชิญ เอาละ เอาละก็สองชั่วโมงเนี่ยหลานมาเนี่ยก็ยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย หรือว่าตายแล้วเอาทีสุญูดตายนี่เนี่ย มีแม่เคยดูดูหาว่าล่ะสุญูดตายเนี่ยเฮ้ยไปแล้วเนี่ยจำไปริไปแล้ว อาจเป็นได้อาจจะได้
คือมันเป็นสุนนะนะ การขอดุอาในสุญูดเป็นคำที่นบีสนับสนุนส่งเสริมให้ขอแต่ไม่ได้เจาะจงว่าสุญูดไหนแปลว่าในละหมาดมีกี่สุญูดพี่น้องจะขอสุญูดไหนเอาเลยหลังจากซุบฮานร็อบบิยัลอาลาซุบฮานร็อบบิยัลอาลาซุบฮานร็อบบิยัลอาลาเสร็จแล้วเอาเลย นี่อันนี้เขาคอสซุสเนี่ยบอกขอให้ตอบคืนนี้ จะขอในสุญูดไหนเนี่ยเอาเลยไม่แต่อย่าไปเจาะจงว่าต้องรอกอัตสุดท้ายจากนั้นแต่นี้อาจารย์อามัดนิดนึงอาจารย์อามัดจะพูดถึงเรื่องเรื่องอิหม่าม จริงๆแล้วมะมูมด้วย ถ้าเราเป็นมะมูมแล้วก็มีอิหม่าม ไม่ได้หมายความว่าอิหม่ามไปก่อนฉันยังไม่อิ่มใจฉันยังขอไม่เสร็จไม่ได้นะ เพราะนบีสั่งอิหม่ามนะถูกแต่งตั้ง ให้มะมูมนะตาม เพราะงั้นเวลาอิหม่ามอิซากับบะระฟะกับบิรูพออิหม่ามเขาตักเบรอัลลอฮุอักบัรพวกเจ้าตักเบรอิซารอกะถ้าอิหม่ามเขา รุกะ ฟัรกะอูพวกเจ้าก็จงรุกะอิซาซะยดะเมื่ออิหม่ามเขาสุญูดฟัสยูรูพวกเจ้าก็จงสุญูดอิซารอฟะเราะซะฮูเมื่ออิหม่ามเขาเงยฟัรกะพวกเจ้าก็ต้องเงยด้วยไม่ได้แปลว่าอิหม่ามไปก่อนไปก่อนฉันขอก่อนอิหม่ามไม่ไปก่อนไม่ต้องรอฉันยังไม่จุใจไม่ได้ถ้าเรามาเรามาเป็นมะมุมเขาอิหม่ามก้มก้มอิหม่ามเงยเงย อย่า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 มาเข้าตักเบรพร้อมกับอิหม่ามแต่ว่า อะไร ยังขอดุอาไม่จุใจอย่างนี้แต่ถ้าพี่น้องละหมาดคนเดียวจะเอานานแค่ไหนอะไรยังไงเชิญแต่อย่าไปเจาะจงในสุญูดครั้งหนึ่งครั้งใดนบีบอกว่ามาอักรบยะกูนุนอับดุมิรรับบิฮิฟะฮุวะซาญิดุนบ่าวจะใกล้ชิดกับพระเจ้ามากที่สุดก็คือในช่วงที่บ่าวสุญูดเนี่ยแหละฟักซิรู อัดดุอาพวกเจ้าทำให้เยอะนะทำให้เยอะทำอะไรให้เยอะอัดดุอาขอดุอาให้เยอะ อ้าวภาษาอะไร จะขอภาษาอะไร ที่นี่เขาเรียนภาษาอะไร ไทย ภาษาไทย ภาษาอะไร ภาษาไทย อาเล่มภาษาที่เรารู้แหละแต่เสนอแนะวิธีการให้ เอาอย่างที่ไม่มีคีลาฟที่ไม่มีใครขัดแย้งโต้แย้งก็คือ ขอภาษาใจ ในใจขอในใจเป็นไหมเอาตอบไม่ต้องออกเสียงเป็นไม่เป็น เออนั่นแหละ แล้วขอในใจไม่มีใครคีลาฟว่าไม่ได้แต่ถ้าหลุดออกเสียงมาเมื่อไรนี่เกิดการคีลาฟแหละเอจะภาษาอาหรับหรือจะภาษาต่างด้าวจะภาษาอื่นเอจะได้ไม่ได้จะได้ไม่ได้เราไม่ต้องไปยุ่งมันจะได้ไม่ได้เอาอย่างได้เลยขอในใจเพราะงั้นเวลาเราเราซุบฮานะร็อบบิลอาลาซุบฮานะร็อบบิลอาลาซุบฮานะร็อบบิลอาลาเสร็จแล้วอยากจะขออะไรเชิญแต่มีเงื่อนไขนิดนึง ขอในสิ่งที่เป็นไปได้นะ ไม่ใช่โอ้อัลลอฮ์ขอให้ฉันหายตัวได้ทีเถิดโอ้อัลลอฮ์ขอให้ฉันบินได้เลยเถิดเนี่ยขออย่างนี้อย่าขอขอในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อย่าขอ โอ้อัลลอฮ์ให้กลับไปหนุ่มเหมือนอย่างสิบหกทีเถิดใหญ่ๆไม่ได้เนาะ อืมไม่ได้